ยังหรอกยังมีความอยากอยู่ตราบใดยังมีความอยากอยู่ยังเกิดความโลภเกิดความโกรธได้อยู่ แม้แต่พระอนาคามีก็ยังมีความโลภความโกรธได้อยู่เพราะยังมีความอยากอยู่ มีพระอรหันต์เท่านั้นนะพระอรหันต์พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะไม่มีความโลภความโกรธ อย่างก็ต้องเสริมสติปัญญาพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาให้มันครบทุกอย่าง พระโสดาบันพิจารณาเพียงส่วนของร่างกายเท่านั้นเองส่วนอื่นยังไม่ได้พิจารณา ส่วนพิจารณาเพียงแต่เรื่องของความเกิดแก่เจ็บตายเท่านั้นแต่ยังไม่ได้พิจารณาอสุภะอะไร แล้วยังไม่ได้พิจารณาเรื่องจิตเรื่องอารมณ์อีก มันต้องตัดให้หมดความอยากต่างๆในเวทนาในจิตในธรรมเนี่ยต้องตัดมันให้หมด มันถึงจะไม่มีความอยากไม่มีความโลภหลงเหลืออยู่ แล้วพอไม่มีความโลภความอยากแล้วความโกรธก็จะไม่มี